อืมพี่เขา คือสั่งสองแถมมาสองสามกับข้าว สรุปแล้วจะได้กำไรไหมคะแถมต้มยำมาด้วยเนี่ยคุณนายอีทสดอยู่นั่นน่ะ
กำไรอยู่กำไรอยู่บน
เนี่ยดูหน้าเต็มๆของเจ้าของร้านอ่ะอ่ะขอพี่
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเอาออกเปิด สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับ A-lek Channel พากินพาเที่ยวนะคะ by ไกด์เล็กวันนี้มากับคุณนี่ดีดูหน้าก่อนดูหน้าคนกินก่อนนี่คุณนายอีทนะคะ วันนี้พามากินที่ร้านอาหารไทยนะคะที่ที่นี่ที่ทงแดมุนเนาะ นะคะเป็นฟาสต์ฟู้ด สั่งอย่างเดียวได้สามอย่างนี้มันคืออะไร นะ สั่งอย่างเดียวได้สามอย่างดูหน้าตาส้มตำ แล้วมีไก่ย่างมาด้วยนะคะนี่ผัดกะเพราเราเป็นผัดกะเพราราดข้าวนะแต่พี่เขาทำแยกให้เราดูสินะ เนื่องจากว่าคนบางคนกินเยอะ นะคะอันนี้เป็นฟาสต์ฟู้ดนี่อยู่ชั้นชั้นล่างนะ ชั้นล่างของตึกเอ่อ a p m ถูกไหม a p m เนาะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นคนไทยแล้วพี่เขาเปิดร้านเป็นฟาสต์ฟู้ดข้างล่างนี้เป็นร้านอาหารนานาชาติ นะ อยู่ทงแดมุนนี่ค่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตึก ดี ดี พี นะฮะก็คือเป็นตึก a p m อยู่ชั้นล่างสุดเลย รสชาติอร่อยมากเขาเพิ่งจะเปิดนะคะเพราะว่า เออมันติดโคโรนาเนาะคนก็เลยน้อยหน่อยแต่จริงๆแล้วนะคะแกทำกับข้าวอร่อยมากเลย
ปูนี่พี่เขาทำเองนะ
เออใช่โอปูเป็นตัวเลย
พี่ก็ทำเอง
อ๋อเอาพูดง่ายๆคือเอาปูมาแล้วก็มาทำเป็นปูเค็มเองใช่ป่ะอ๋อ นะเราต้องถ่ายสภาพก่อนกินก่อนนะคะเราอย่าเพิ่งถ่ายสภาพหลังกินนะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่านะคะหลังจากหลังกินแล้วจะเป็นหน้าตาแบบไหน อืมพี่เขา คือสั่งสองแถมมาสองสามกับข้าว สรุปแล้วจะได้กำไรไหมคะแถมต้มยำมาด้วยเนี่ยคุณนายอีทสดอยู่นั่นน่ะ
กำไรอยู่กำไรอยู่บน
เนี่ยดูหน้าเต็มๆของเจ้าของร้านอ่ะอ่ะขอพี่ โอ้ยเอาออกเปิดหมวกหน่อย อะไรนะเปิดหน้ากากหน่อย เออนี่แหละเจ้าของร้านนะฮะมาอุดหนุนได้นะ
ผ่านมาแถวนี้ก็แวะมานะคะ
ได้ค่ะต่อไปก็ถ้าสมมติว่าโคโรนาไม่เป็นอะไรถ้าทางจะลา อันนี้ดูสภาพหลังกินค่ะ กินเก่งเหมือนกันนะแค่สองคนนะกินตั้งกี่จานเนี่ย แต่ที่แน่เราชอบมากเลยคือส้มตำนี่แหละ เห็นไหมคือมันนัวปลาร้ามากเลยนะ คนบางคนเนี่ยเขากินถ้วยเล็กไม่พอใช้ก็กะละมังเห็นไหม เนี่ยอันขั้นตอนสุดท้ายละ อันนี้คือสภาพหลังกินเนาะ โอเคหวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยค่ะสวัสดีค่ะ